แกงอ่อมไข่ผำใส่หอยจูบ เมนูอีสานรสเลิศ พี่น้องเคยกินเมนูนี้กันบ่ครับ ถ้าอยากรู้สูตรและเคล็ดลับว่าเฮ็ดจั่งใด ตามมาเบิ่งในคลิปได้เลยเด้อครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ถ้าพี่น้องไปเฮ็ดตามจะติดใจแน่นอน สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแกงอ่อมไข่ผำใส่หอยขมหรือว่าหอยจูบครับ บอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายแล้วก็กินง่ายบักคักเลยครับ โดยวัตถุดิบหลักจะมีสองตัวคือหอยจูบกับไข่ผำครับ ที่เรียกว่าหอยขมนั่นล่ะครับ ขั้นตอนแรกกะปอมจะเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เด้อครับ แล้วก็จะเอาข่ามาหั่นเป็นแว่นครับ ส่วนเครื่องแกงเนี่ยครับจะมีหอมแดง พริกเขียว พริกแดงครับ แนะนำว่าถ้ามักรสชาติหวานให้ใส่หอมแดงหลายๆครับพี่น้อง หลังจากนั้นเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปผัดครับ แล้วก็ใส่ไข่ผำแบบสดๆลงไปเด้อครับพี่น้อง เมนูนี้จะบ่มีการเติมน้ำเด้อครับ เพราะว่าในไข่ผำจะมีน้ำอยู่แล้วครับพี่น้อง หลังจากคั่วไปได้สัก 2-3 นาที เฮาก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ สำหรับพี่น้องบ่มักพริกแกงเผ็ดบ่ต้องใส่เด้อครับ เอาแต่เครื่องแกงมื้อกี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากคนไปได้ประมาณ 3-5 นาที เฮาก็จะใส่หอยขมหรือว่าหอยจูบลงไปครับพี่น้อง ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คนเด้อครับ พี่น้องสามารถใส่หอยขมหรือว่าหอยจูบแบบที่แกะแล้วหรือบ่แกะก็ได้ ส่วนการปรุงรสเนี่ยครับ กะปอมจะปรุงรสเฉพาะน้ำปลาร้าเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องต้องการผงนัวก็ใส่เพิ่มเติมได้ แต่แนะนำว่าอย่าใส่หลายครับ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนครับ ให้ใส่พอมีรสชาติครับพี่น้อง ส่วนผักเนี่ยครับก็จะมีผักอีตู่หรือว่าแมงลักครับ แล้วก็จะมีผักชีลาว แล้วก็จะมีต้นหอมซอยครับ ส่วนการเฮ็ดเมนูนี้กะปอมจะใส่ไฟอ่อนไปหาไฟกลางเด้อครับ ค่อยๆต้ม หลังจากนั้นใส่ผักทุกอย่างลงไป กะปอมจะเพิ่มความแซ่บด้วยพริกที่เฮามีเด้อครับ ก็คือลูกโดดเนี่ยแหละครับ ใส่ลงไปแบบนี้ ต้มต่อประมาณ 3-5 นาทีก็ปิดแก๊สก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ และกรรมการก็พายของเข้ามาถ้าซิมเมนูนี้ล่ะครับพี่น้อง ส่วนเมนูนี้เนี่ยครับ กะปอมจะเสิร์ฟใส่ถ้วยตาไก่แบบนี้ครับ มันจั่งเป็นตากินครับพี่น้อง และเมนูแกงอ่อมไข่ผำใส่หอยจูบก็พร้อมจะเสิร์ฟให้ตากับยายได้ซิมกันล่ะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วว่าน่ากินบ่ครับ ลองคอมเมนต์บอกกะปอมแหน่ครับว่าผู้ใดเคยกินหรือบ่เคยกินแหน่ครับ และพี่น้องรู้บ่ครับว่าแกงอ่อมไข่ผำเนี่ยครับ นอกจากจะใส่หอยจูบ สามารถใส่ไก่ ใส่หมู ใส่เนื้อ หรือจะใส่เนื้อสัตว์ได้ทุกอย่างเลยเด้อครับพี่น้อง เอาตามใจชอบที่พี่น้องสะดวกครับ บอกเลยว่าเมนูมื้อนี้กะแซ่บยู้ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ พี่น้องเบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมเฮ็ดตามเด้อครับ หรือถ้าพี่น้องสงสัยขั้นตอนใดเม้นสอบถามกะปอมมาได้ครับ เดี๋ยวหาคำตอบมาให้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆหลายๆ และสวัสดีครั
มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บ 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 บักหอยจูบ